สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับการอัปเดตประเด็นสำคัญสำหรับภาคการเงินการลงทุนทาง AWAM Morning Brief ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปโดย AWAM Research Product Team นะคะ วันนี้มี สาม consequence นะคะที่สำคัญตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมาจนถึงสัปดาห์นี้นะคะ โดยประเด็นแรกก็คือการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ และก็ Core ซี พี ไอ นะคะ ประเด็นที่สองค่ะ การลดลงของเงินทุนสำรองในสกุลต่างประเทศของธนาคารกลางทั่วโลกนะคะ และประเด็นสุดท้ายก็คือที่ตลาดกำลังจับตาก็คือการประชุมสมัชชาใหญ่ของจีนครั้งที่ ยี่สิบ ค่ะ ต้องบอกว่าตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยค่อนข้างผันผวนในช่วงปลายสัปดาห์ที่ไทยหยุดทำการนะคะ เริ่มจากวันพฤหัสที่มีการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ และ Core ซี พี ไอ นะคะ โดยออกมามากกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะคะ ซึ่งถือเป็น worst scenario นะคะ โดย ซี พี ไอ เนี่ยออกมาที่ระดับ แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ มากกว่าที่คาดการไว้ที่ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดย Contribution หลักๆนะคะ ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเอ่อมาจากต้นทุนของอาหารที่เพิ่มขึ้นกว่า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และค่าเช่านะคะ หรือ shelter ที่ยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ มันก็เลย offset กับตัวของราคาแก๊สที่ปรับตัวลดลงค่ะ ในขณะเดียวกันเนี่ย Core ซี พี ไอ นะคะ ซึ่งเฟดใช้พิจารณาในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็ปรับเพิ่มเพิ่มจากคาดการณ์นะคะ จาก หกจุดห้า มาที่ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็บ่งชี้ว่าสหรัฐเนี่ยยังคงเผชิญกับอัตราเงินเฟ้อในระดับสูงนะคะ และสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปีค่ะ ทั้งนี้เนี่ย Contribution หลักๆที่ทำให้ Core ซี พี ไอ ยังอยู่ในระดับสูงก็คือต้นทุนทางอาหาร Shelter พวกค่าเช่านะคะ แล้วก็ Medical Service ค่ะ บริการพวกด้านยารักษาโรคนะคะ ที่ปรับตัวสูงขึ้น ในขณะเดียวกันเนี่ย แก๊สโซลีนแล้วก็ Used Car นะคะ มีการปรับตัวลดลงมา เงินเฟ้อที่ยังอยู่ในระดับสูงมากจากฝั่งของภาคบริการนะคะ โดยต้นทุนอาหารเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นเดือนที่สอง หรือ สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบ กับปีที่ผ่านมานะคะ ทั้งนี้เนี่ยในเดือนนี้ต้นทุนอาหารที่เพิ่มขึ้นส่วนหนึ่งมาจากฝั่งของนายจ้างแล้วก็โรงเรียนนะคะ ที่หมดอายุสำหรับโครงการอาหารกลางวันฟรี นอกจากนี้ค่ะ Shelter ค่ะ คิดเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ ซี พี ไอ และ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Core ซี พี ไอ นะคะ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยในปีนี้เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นแล้วกว่า หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มากสุดในรอบ สี่สิบ ปีนะคะ โดยนักเศรษฐศาสตร์ของบลูมเบิร์กค่ะ คาดการณ์ว่า Shelter เนี่ยจะปรับตัวเพิ่มขึ้นและถึงจุด peak ในการเริ่มต้นของครึ่งปีหลังปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ในส่วนของราคารถมือสองค่ะ ปรับตัวลดลงเป็นเดือนที่สามนะคะ แต่ราคารถใหม่ยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่ค่ะ Airfare ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ ในขณะที่แก๊สโซลีนปรับตัวลดลงมา และก็ค่าน้ำค่าไฟค่ะ หรือ Utility เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น นอกจากนี้เนี่ย Geopolitics ค่ะ อาจจะเป็นอีกเหตุที่ทำให้เงินเฟ้อสูงนะคะ หลังจากที่ OPEC Plus เนี่ยมีการปรับลด supply น้ำมันลง และห้ามส่งออกน้ำมันของไบเดนนะคะ ทำให้ราคาน้ำมันแล้วก็ราคาแก๊สหน้าปั๊มเนี่ยสูงขึ้น รวมถึงวิกฤตยูเครนรัสเซียค่ะ ที่มีผลต่อราคาข้าวสาลีนะคะ หรือตัววีดนั่นเอง แล้วรวมถึงการแบนการนำเข้าอลูมิเนียมจากรัสเซีย ซึ่งก็เป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตรถยนต์โทรศัพท์นะคะ ทำให้มีต้นทุนที่สูงขึ้นค่ะ การปรับตัวเพิ่มขึ้นของ Core ซี พี ไอ ค่ะ จะส่งผลต่อ สอง ปัจจัยหลักๆในสหรัฐนะคะ ประเด็นแรกก็คือการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐค่ะ ซึ่งตลาดประเมินว่ามีแนวโน้มที่เฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยแรงกว่า ห้าสิบ basis point ในเดือนธันวาคม เพื่อสกัดเงินเฟ้อนะคะ และทำให้ terminal rate นะคะ อาจจะมากกว่า สี่จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก่อนตุลาคม สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ทั้งนี้จะเห็นได้ว่า Barclays Economist นะคะ ก็ปรับเพิ่มน้ำหนักที่เฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมมาที่ เจ็ดสิบห้า basis point นะคะ จาก ห้าสิบ basis point และกุมภาพันธ์ค่ะ ปรับเพิ่มมาที่ ห้าสิบ basis point ทำให้ terminal rate ค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นมาอยู่ประมาณ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นเนี่ยจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้โดยจะ reserve เอ่อ reverse course นะคะ หรือว่าปรับลดดอกเบี้ยในการประชุมอีก สาม ครั้งสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจะลดลงที่ เจ็ดสิบห้า basis point ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ หก ใน สิบเก้า ของกรรมการเฟดนะคะ มี upper boundary ค่ะ ก็คือเป้าหมายของดอกเบี้ยที่ระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เท่ากับว่า terminal rate เนี่ยอยู่ประมาณที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ในปีหน้านะคะ ในขณะที่ median เนี่ยอยู่ประมาณ สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การ shift ขึ้นของดอกเบี้ยค่ะ แล้วก็ terminal rate เนี่ยจากเป้าหมายเพื่อกดเงินเฟ้อนะคะ ให้ต่ำกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ตอนนี้ probability มีอยู่ประมาณ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ในขณะที่เงินเฟ้อเนี่ยคาดว่าน่าจะอยู่ประมาณจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปลายปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ การบ่งชี้แบบนี้ค่ะ เท่ากับว่าเฟดเนี่ยอาจจะไม่ได้หยุดการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ และมาถึงรวมรวมถึงการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีหน้านะคะ ก็ต้องมาดูกันนะคะว่าแนวโน้มต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงสำหรับเรื่องของดอกเบี้ย ซึ่งก็เป็นปัจจัยกดดันทำให้ตลาดเนี่ยหรือสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยเกิดแรงเทขายนั่นเองค่ะ อีกประเด็นที่อาจทำอาจได้รับอิทธิพลจากการเร่งตัวของ Core ซี พี ไอ นะคะ ก็คือ midterm election ค่ะ ซึ่งจากผลสำรวจของสถาบันนะคะ ไฟว์ สามแปด โฟร์ นะคะ บ่งชี้ว่า จี โอ พี นะคะ ตอนนี้มีโอกาส สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่จะยึดตัวของเซเนตกลับคืนมานะคะ ซึ่งเพิ่มจากระดับต่ำสุดที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงกลางเดือนกันยายนค่ะ ในขณะที่พรรค Republican นะคะ ก็มีโอกาส สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่จะควบคุมเซเนตนะคะ ซึ่งเป็นอัตราที่เพิ่มขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ตอนนี้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยังอยากให้เดโมแครตเนี่ยครองเสียงข้างมากในสภา แต่จะเห็นได้ว่า Republican เนี่ยก็มีคะแนนเสียงไล่ตามมาแล้วนะคะ ประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับเหตุผลที่คนอเมริกันให้ความสำคัญมากที่สุดนะคะ และเป็นปัจจัยที่สำคัญนะคะ ในการตัดสินใจเลือกพรรคไหนก็คือสภาพเศรษฐกิจแล้วก็อัตราเงินเฟ้อค่ะ ที่เห็นว่ามีการให้ความสำคัญค่อนข้างมากถึงมากที่สุดนะคะ ดังนั้นเนี่ยการเร่งตัวของ Core ซี พี ไอ ก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อพรรคเดโมแครตนั่นเองหรือไบเดนนั่นเองนะคะ ในการควบคุมเสียงทั้ง Senate และ House ค่ะ การปรับตัวเพิ่มขึ้นของ Core ซี พี ไอ ค่ะทำให้ตลาดผันผวนค่อนข้างมากนะคะ ระหว่างวันโดยในโดยตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ในวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยปิดปรับตัวบวกได้นะคะ หลังแรงเทขายไปจนไปจนถึงจุดที่เขาเรียกว่า Tick Index นะคะ โดย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยมีการปรับตัวลดลงไปถึงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการปรับตัวขึ้นในปี สองพันยี่สิบ ค่ะทำให้มีแรงซื้อกลับนะคะ ประกอบกับตัวของการ unwind short position นะคะ จากการทำกำไรก่อนหน้าของของ hedge fund นะคะ ก็ ทำให้เกิดแรงซื้อกลับมาค่อนข้างมากนะคะ และดันให้ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยปิดปรับตัวบวกไปมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ โดยระหว่างวันนะคะ spread ของการเทรดเนี่ยบวกลบอยู่ประมาณที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ความกังวลเรื่องของเงินเฟ้อทำให้ธนาคารกลางหลายประเทศนะคะ ต้องเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ย โดยเฉพาะธนาคารกลางสหรัฐนะคะ ที่มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยตั้งแต่มีนาคมที่ผ่านมา และเป็นการปรับขึ้นอย่างรวดเร็วในโดยดอกเบี้ยปัจจุบันนะคะ อยู่ประมาณ สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นอีก หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่า เจ็ดสิบห้า basis point ในเดือน November และ December นะคะ ก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ลดทอนการขยายตัวของเศรษฐกิจของอเมริกาเองนะคะ ก็ปัจจัยสนับสนุนเหล่านี้นะคะทำให้ดอลลาร์ค่ะมีการแข็งค่าขึ้นและกดดันค่าเงินในสกุลอื่นๆนะคะทั้งยุโรปอังกฤษเอเชียนะคะให้อ่อนค่าลงมาค่อนข้างมากนะคะจนทำให้หลายธนาคารกลางค่ะเริ่มมีการแทรกแซงหรือ intervene นะคะค่าเงินเพื่อลดผลกระทบจากเงินทุนไหลออกนั่นเองและก็ความมั่นคงของของเงินด้วยนะคะ ความมั่นคงของเงินค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะในเอเชียแล้วก็ emerging country นะคะโดยธนาคารกลางในเอเชียค่ะมีการแทรกแซงเงินไปแล้วกว่า ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐในเดือนกันยายนเพื่อ defend กับการแข็งค่าของดอลลาร์นะคะทำให้เงินทุนสำรองในสกุลต่างประเทศเนี่ยปรับตัวลดลงต่ำสุดตั้งแต่มีนาคม สองพันยี่สิบ ค่ะซึ่งตั้งแต่ต้นปีค่ะมีเม็ดเงินจากการขายดอลลาร์ซึ่งเป็นเงินทุนสำรองระหว่างประเทศไปแล้วกว่า แปดหมื่นเก้าพัน ล้านนะคะจนถึงเดือนเอ่อจนถึงเดือนกันยายนค่ะโดยมีเม็ดเงินจากการขายของประเทศใน emerging market Asia นะคะยกเว้นจีนอยู่ประมาณที่ สามหมื่น ล้าน เช่นประเทศเกาหลีใต้ อินเดีย ไต้หวัน ฮ่องกง ฟิลิปปินส์ แล้วก็ไทยนะคะ ซึ่งหากรวมญี่ปุ่นด้วยเนี่ยจะอยู่ประมาณ ห้าหมื่น ล้าน เงินทุนสำรองระหว่างประเทศทั่วโลกค่ะ มีการปรับตัวลดลงมากกว่า หนึ่ง trillion นะคะ หรือประมาณ แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ และเหลือน้อยกว่า สิบสอง trillion นะคะ ซึ่งลดลงต่ำสุด ตั้งแต่ปี สองพันสาม ค่ะ หรือว่าตั้งแต่บูมเบิร์กเก็บข้อมูลมานั่นเองค่ะอีกประเด็นที่ตลาดให้น้ำหนักก็คือการประชุมสมัชชาใหญ่ของจีนครั้งที่ ยี่สิบ นะคะ ซึ่งจะเริ่มในวันอาทิตย์ที่ผ่านซึ่งเริ่มในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ โดยตลาดคาดหวังกับเรื่องของการผ่อนคลายนโยบาย Zero Covid นะคะ แล้วก็การสนับสนุนกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ในขณะเดียวกันเนี่ยประเด็นความขัดแย้งระหว่างสหรัฐและจีนก็จะเป็นสปอตไลท์ซึ่งประเมินว่าสีจิ้นผิงอาจจะมี outline plan ออกมาให้เห็นค่ะ การที่ตลาดให้น้ำหนักกับการประชุมครั้งนี้เพราะว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ยมีการปรับตัวลดลงไป ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะคะรวมถึงค่าเงินหยวน offshore เนี่ยอ่อนค่าไปแล้ว สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบดอลลาร์นะคะรวมถึงเศรษฐกิจเนี่ยที่มีการ เติบโตแบบชะลอตัวมากน้อยเอ่อมากกว่าประเทศใน emerging Asia นะคะซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปีที่เศรษฐกิจจีนโตช้ากว่าหลายประเทศในเอเชียนั่นเองค่ะทั้งนี้ความคาดหวังของตลาดค่ะหรือว่า market expectation นะคะมีอยู่สามประเด็นหลักๆก็คือการผ่อนคลายมาตรการโควิดการลุกคืบของกลุ่มเทคโนโลยีในจีนนะคะแล้วก็การตกการตกต่ำของภาคอสังหาริมทรัพย์ค่ะการผ่อนคลายของ Zero มาตรการ Zero Covid ค่ะในส่วนของรัฐบาลเนี่ยจะต้อง balance ระหว่างการป้องกันความเสี่ยงกับการขยายตัวของเศรษฐกิจในขณะที่ส่วนของ Tech Ambition นะคะก็คือสีจิ้นผิงเนี่ยอาจจะมีการใช้นโยบายเพื่อ boost ตัวของ Semiconductor นะคะหลังจากที่ เอช เอช Tech นะคะหรือฮั่งเส็ง Tech เนี่ยมีการปรับตัวลดลงต่ำสุดตั้งแต่กลางปี สองพันยี่สิบ ค่ะ และในการแก้การตกต่ำของอสังหาริมทรัพย์ในจีนค่ะจะใช้การสนับสนุนทางอ้อมนะคะเพื่อลดความเสี่ยงของระบบนะคะโดยฟื้นฟูโครงการบ้านและราคาบ้านให้มีเสถียรภาพนะคะแทนการสนับสนุนโดยตรงกับบริษัทอสังหาริมทรัพย์หรือว่า funding เงินให้บริษัทโดยตรงนั่นเองนะคะทั้งนี้เนี่ยปัจจัยแรงกดดันจากอสังหาริมทรัพย์ที่ตกต่ำเนี่ยก็เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้ค่าเงินหยวนอ่อนค่าลงแล้วก็การแข็งค่าของดอลลาร์นะคะจนทำให้ธนาคารกลางจีนค่ะต้องขายเงินทุนสำรองระหว่างประเทศในรูปของดอลลาร์ออกไปนะคะเพื่อให้มี cash ในมือนั่นเองค่ะล่าสุดเงินทุนสำรองของจีนนะคะในรูปของดอลลาร์อยู่ที่ประมาณ สามจุดศูนย์ห้าสี่ นะคะจาก สามจุดหนึ่งศูนย์สี่ trillion นะคะในเดือนกรกฎาคมหรือพูดง่ายๆว่าหายไปประมาณ ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะทั้งนี้เนี่ย ประเด็นต้องบอกว่าหากเทียบประเทศในนอร์ทเอเชียนะคะจะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ยถือว่ามีความน่าสนใจค่อนข้างสูงนะคะถ้าเทียบกับ valuation ก็มีการปรับตัวลดลงมานะคะรวมถึงโอกาสในการเติบโตก็สูงอยู่ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็ถือว่าเราก็ให้ความหวังกับการประชุมสมัชชาในครั้งนี้นะคะประเด็นที่น่าจับตาในสัปดาห์นี้ค่ะการประชุมสมัชชาใหญ่ของจีนค่ะครั้งที่ยี่สิบซึ่งตลาดคาดหวังว่าจะมีการเปิดเผยนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนค่ะซึ่งจะเสร็จสิ้นในวันศุกร์ที่ยี่สิบสองตุลาคมนี้นะคะโดยระหว่างสัปดาห์เนี่ยจีนจะมีการประกาศตัวเลขในวันอังคารนะคะตัวเลข จี ดี พี ในไตรมาสสามค่ะคาดว่าจะขยายตัวที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบรายปีนะคะและในวันพฤหัสค่ะจะมีการประกาศตัวเลข Loan Prime Rate นะคะซึ่งคาดว่าจะคงที่ที่ระดับ สามจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนอังกฤษและสหภาพยุโรปนะคะจะมีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อในวันพุธค่ะนอกจากนี้ก็จะมีเฟดของหลายรัฐนะคะที่เป็นกรรมการของเฟดเนี่ยก็จะออกมาบ่งชี้สำหรับแนวโน้มของดอกเบี้ยในสหรัฐค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ